โอ้ วันนี้อยากกินน้ำยาขนมจีน บอกใครดี ตาเว
เจ๊บู
เจ๊บู โอ้ แน่นอนต้องให้เจ๊บูอย่างเดียวนะ เพราะว่าขนมจีนของเพิ่นจัดจ้านจ้ะทุกคน
แซ่บนัว
จัดจ้านแซ่บ ต้องรีบนัดล่วงหน้า 1 วันสำหรับเจ๊บูต้องอย่างนี้นะ เออ ถ้าบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้กินนะ เออ ต้องล่วงหน้า 1 วัน เดี๋ยวโทรบอกเจ๊บูก่อนนะ เออ ว่าอยากกินน้ำยาขนมจีน โทรก่อนเด้อ ถ้างั้นไม่ได้กินนะตาเวทนะ
ทำไมต้องนัดล่วงหน้า 1 วัน
อ้าว คนสำคัญเนาะ เฮ้ย
เพราะว่านอนยังบ่ตื่น
<laughs> บอ เพิ่นนอนตื่นสายนิดเดียวเอง เดี๋ยวโทรไปละตอนนี้แหละ รวมตัวกันอีกแล้ว รวมตัวยามใดก็เป็นอันว่า ต้องมีเมนูพิเศษขึ้นมา วันนี้ทำอะไรกินจ๊ะสาวๆ
ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ
นั่นน่ะ ฝีมือเพิ่นต้องน้ำยาปลากระป๋องเด้ เจ้านี้ อร่อยแน่นอนนี่นะ สองป๋องนี่วะ
สี่ค่ะ
พูดนะ สี่กระป๋องพุ้น
จ้า
ป๊าด เข้มข้นแน่นอน ว้าว ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่นางแล้วล่ะ เจ้านี้เขาต้องเผ็ด เข้มข้น รสจัดจ้าน ถ้างั้นก็ไม่เรียกเจ๊บู แซ่บแน่นอนวันนี้ ใส่เครื่องแบบเต็มๆ ใส่อะไรมั่งเนี่ย กระชาย กระเทียม พริก อย่างอีก หอมแดง กระเทียม พริก หอมแดงเนาะ กระชาย สำคัญก็คือขาดไม่ได้ก็คือกระชาย
อันนี้
ปลากระป๋อง ป๊าด เบิ่งพริกเพิ่นกองเอเลอยู่ รับรองแสบแน่ๆ วันนี้ หนึ่งป๋องผ่านไป ปอก นู่น สองป๋องใส่ลงไป ไม่เข้มข้นก็ไม่ต้องเรียกว่าเจ๊บู ทั้งเข้มข้นทั้งรสจัดก็คือเธอคนนี้แหละ เอา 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 ใส่ลงไป จั่ว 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 อันนี้ก็กำลังเดือดได้ที่แล้ว ตีนไก่เน้นๆ เต็มหม้อเลย วันนี้นางลงทุนตื่นตั้งแต่เช้าเลย ปกตินางสิตื่นแบบสายนิดนึง <laughs>
บด
นิดเดียวโอ้ย
บดต้องปลูกคุณนายตื่นสายมีอยู่แล้ว
<laughs> นิดเดียวเพื่อมาทำ ขนมจีนให้กินโดยเฉพาะเลย ไม่อร่อยก็ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เจ๊บรู
เหงื่อแตกเลย
<laughs> เหงื่อแตก ไปนี่
ลูกชิ้นปลาเด้ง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 
อ่ะลงไปเลย
เลย
ช่วยกันทำ ซอยกันปลานี้บอแซ่ให้มันรู้ไป เนี่ยลูกชิ้นปลาเด้งๆลูกเล็กๆน่ากินเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็ฝีมือครูมี่ไม่มีอะไรค่ะล้างแค่ลูกชิ้นปลาอย่างเดียว แล้วก็เอามาใส่หม้อนี่คือ
กับรอกินค่ะ
หน้าที่เขา มีแค่นี้แค่นี้จริงๆนะ ตอนนี้ ก็ยังไม่เดือดรอเดือดจ้ะทุกคน ยายเตี้ยนเอาอะไรได้อะไรมากินเนี่ย
ของแซ่บมากิน
โอ้ my god ไหนดูสิ <laughs> ส้มตำเจบู
ตำ
อ๋อโหแดงจึ่งขึงเลย
กินลงยาว
ลงไปแล้วคือผงวิเศษ
ไม่ได้
ว่าจะตักมา
ชูรสลงไปน้ำตาลลงไปแล้วก็สิ่งสำคัญเลยน้ำปลาร้าจ้ะทุกคนน้ำปลาร้า ใส่มากก็แซ่บมากใส่น้อยก็แซ่บน้อย คือน้ำปลาร้านะไม่ใช่ผงนัว <laughs> เจ๊บู ต้องเข้าใจนะนัวเกลือนะไม่ใช่นัวผงชูรสขาดนัวน่ะเข้าใจนะ
เป็นไงผงชูรสเบิดกระปุก
<laughs>
ยังบนนัวอีกบ่อย
คนละนัวนะ กำลังเดือดบุบุบุเลยจ้าทุกคนน่ากินมาก อ่ะเอานั้นใส่ลงไปเลย อ่ะ ตีนไก่ของเราก็น่าจะเปื่อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ว้าว
เราก็พูดไปให้ไง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเสร็จเรียบร้อย
สแกนให้แล้ว
เสร็จเรียบร้อยไหนดูสิ ลูกชิ้นเน้นๆมาเด้อบานี่ นุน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 ท่านผู้กิน มานะจ๊ะมานะจ๊ะ มานะจ๊ะเสร็จเรียบร้อย พร้อม โหหอม คนกินคนแรกจะคือใคร
ยายปุ้งไง
เหรอโอ้เนาะสงสัย
สงสัย
น่าจะใช่ โอ้โหเมนูพิเศษดูโอ้ my god โอ้โห
มันแดงซื่อ
เมนูพิเศษจ้ะ เอาไปไหนเนี่ย
เอาไปให้
แม่ย่า
อือหือ รักแม่ย่า
ข้นๆมาก น้ำข้นมาก
อันนี้ก็เมนูเสริมนะคะ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค แล้วก็ส้มตำรสจี๊ดจ๊าดของเจ๊บู อันนี้คือเมนูพิเศษนะคะ นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว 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 คนกินคนแรกมาแล้ว เนี่ย
ปรุงไง
อื้อหือ เจ๊เป็นไง
นะพี่โดเนาะยายปรุงไง
มันคือบุบิโลหิต
เอาลืมใส่แล้วนี่ <laughs> ลืมใส่โลหิต โอ้ยก็บบอก เออเราใส่ทีหลังก็ได้นะ บูเอามาใส่ทีหลังก็ได้นะ ใช่ปะ
ขอบคุณ
ขาดอะไร ไม่ขาด มาจ้าทุกคนมากินน้ำกันมาเนี่ย เออ วันฝนตกก็คือจะกินนมยา
วันฝนตกแดดออก
อยากกินน้ำยาขนมจีนอยากกินขนมจีนใส่น้ำยา เออเอาว่าไง พูดก็ไม่ถูก
เอาเลย
ฝนตกแล้วก็แดดออก
มันก็บอกให้ใช้ช้อนกลาง
เออ อร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนมากินน้ำกัน